พูดถึงงานในวันนี้หน่อยค่ะ
พูดถึงวันนี้เลยค่ะวันนี้อลังการงานสร้างมาก
ค่ะ ค่ะ ได้ชมไหมคะข้างในเมื่อกี้เนี่ยค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
<laughs> ก็วันนี้ก็เป็นงานแถลงข่าวเนาะค่ะ การกลับไปคาน
จ้า
ในรอบ สี่ ปี
อืม
ค่ะ
รอบนี้ก็คืออวดโฉมอีกเตรียมอวดโฉมยังไงบ้างพี่ชม
ค่ะ ก็ทำการบ้านมาประมาณประมาณหนึ่งค่ะ ก็ตื่นเต้นเพราะว่าห่างหายไป
หลายปี
ไปนานใช่ค่ะ ก็แบบก็มีทั้งความพร้อมและความไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> กังวลตรงไหนกังวลตรงไหนพี่ชม
<laughs> ตื่นเต้น ก็กังวลก็คืออาจจะแบบว่าเหมือนเราไม่ได้ไม่ได้ไปนานอะไรเงี้ยเอ่อไอ้ความคุ้นชินหรือว่าไอ้อะไรที่เราเคยเดาได้บางอย่างก็กลัวว่าจะแบบไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลัวเรื่องเฉพาะหน้ามากกว่าอะไรเงี้ย
เหมือนเดิม เออ
กังวลไหมคะคุณแม่
ก็มีบ้างนิดหน่อยค่ะมีบ้างนิดหน่อย
กัง
เรามีธีมยาวๆในใจไหมครับแบบการไปปีนี้เราจะมาในแบบรูปแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่อยากใบ้เลย
โอ้ <laughs> เออ
แสดงว่าแม่ทำการบ้านหนัก
ค่ะ
แสดงว่าทำการบ้านหนักปีนี้
ก็เอาเป็นว่าก็อยากจะให้มันเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของเราละค่ะทุกๆปีก็พยายามทำให้มันให้มันดีขึ้น
ค่ะ
อย่างอย่างเรื่องลุคเมื่อกี้แม่บอกว่าจะให้มันเป็นตัวเองมากที่สุดแล้วก็แบบมันมันเก็บประสบการณ์มาด้วยอย่างเงี้ยค่ะเป็นยังไงบ้างคะแม่
ค่ะ ก็ต้องรอติดตาม
เออ
<laughs> อย่างที่อย่างที่ไดบอกก็คือแบบก็สวยเล่าอะแต่ก็ไม่รู้สวยแบบถูกใจชาวเน็ตหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ไวรัลมันต้องเกิดไหมคะรอบนี้
<laughs>
คาดหวังเอาไวรัลยังไงบ้าง
ก็เออจะบอกว่าไม่ได้คาดหวังก็ยังไงดีอะคือก็อยากให้ทุกคนติดตามแหละก็อย่างอย่างที่บอกเมื่อกี้นี้ในงานค่ะก็อยากรบกวนนอนดึกกันนิดนึงช่วงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ส่งกำลังใจมา
อ่า
อย่างอย่างพี่
ตั้งเวลาเพื่อรอดูแม่
ใช่ใช่
อย่างพี่ชมเองกดดันไหมคะเพราะว่าหลายๆปีก็แบบมันออกมาดีทุกปีเลยอ่ะแล้วมันหายไปสี่ปีแล้วมาปีนี้อีก
อืม ก็ไม่อยากจะแบบ pressure ตัวเองนะคะเพราะว่าก็อย่างที่บอกก็คือทำไปตาม step อะไรเงี้ยมันก็มีความกังวลมีความกดดันนิดนึงซึ่งจริงๆมันเป็นความกดดันแบบที่มัน healthy กำลังดีเพราะว่าถ้าเราไม่ worry อะไรเลยเราก็จะแบบ chill เกินอ่ะแล้วมันก็ไม่ไม่ไม่เตรียมตัว
ความรู้สึกมันเหมือนแบบเปิดเทอมไหมพี่ชม
ทุกปี
แบบปิดเทอมไปนาน
เออ ปิด summer ปิด summer
ก็ feel feel ประมาณนั้นนะ feel ประมาณนั้นใช
ทุกทุกปีที่พี่ชมไปมันมีเรื่องแบบว่าไฟไหม้หรือว่ามีเรื่องฉุกเฉินอะไรเกิดขึ้นในปีนี้พยายามอุดรอยรั่วยังไงบ้างไหมครับ
่ อย่าอวยพรสิ
เออ
ก็อะไรจะเกิดก็เกิดค่ะเพราะว่าจริงๆเสน่ห์ทุกๆปีของคานมันจะมีเรื่องเฉพาะหน้าแหละให้เราแบบลุ้นๆเล่นๆใช่มันต้องเรื่องมันต้องเป็นตำนานใช่
เออ เออ จะได้มีตำนานเล่าขาน อ่าก็ว่าอย่าไปเมื่อไหร่นะครับพี่ชม
เอ่อเราจะเอ่อให้ติดตามวันที่สิบหกค่ะคืนวันที่สิบหกใช่ค่ะ
รอบนี้บอกได้ไหมครับว่าเดินทั้งหมดกี่วันกี่อะไร
กี่วัน
เอ
หรือต้องรอ่ติดตามอีกที
อ อ่ะอยากให้เราติดตามอยากให้เราติดตามแต่ว่าเริ่มวันที่สิบหกก่อน
เออ
ในปีนี้จะเอาน้องๆไปด้วยไหมคะพี่
เออ
คงไม่คงไม่ได้เอาไปอะเพราะว่า ครั้งสุดท้ายที่เอาเขาไปก็คือยังฤทธิ์ฤทธิ์ยังไม่มากอะไรเงี้ยตอนนี้ก็คือหนึ่งก็คือต้องต้องหยุดเรียนใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็เริ่ม control ไม่ได้แล้วเพราะว่าเขาโตแล้วอ่ะจะเอาเขาไว้ในห้องเฉยๆอะไรเงี้ยก็ก็เบื่ออะไรเงี้ยแล้วเราก็ไม่ได้มีเวลาพาไปอะไรเงี้ยก็เหมือนเราออกไปรบอะเนาะเราก็แบบว่าลูกอยู่บ้านดีกว่า
อย่างพี่เกลอาจจะเป็นครั้งแรกที่อาจจะผ่านยาวๆ
ใช
ครั้งที่ครั้งที่
่
ครั้งเท่าไหร่
ที่เท่าไหร่ครั้งที่ครั้งที่สอง
ก็จริงๆก็ fashion week ก็ประมาณเนี้ยแหละค่ะใช่แต่ว่าเขาก็จะเริ่มรู้เรื่องขึ้นไงช่วงแรกๆก็ก็แม่ไปเออยังไม่เท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มรู้เรื่องขึ้นมันผูกพันมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
เท่าไหร่ ครับ
จริงๆถ้าเกิดมันไม่ได้ติดปัญหาอะไรเลยอะแม่แม่ไม่อยากจะเอาน้องๆไปแบบอยู่บนนั้นเนาะ
อยากเอาไป
แบบสาม
จริงๆก็อยากเอาไปแหละค่ะก็อยากให้เขาได้ได้เห็นประสบการณ์อะไรเงี้ยเนาะเพราะว่าพี่สองคนเขาก็ได้ไปอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนอยู่ในท้องพี่ก็ได้ไปอะไรเงี้ยค่ะก็อยากให้เขาเป็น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 ส่วนหนึ่งของการเดินทางของเราแหละแต่ว่ามันแบบข้อจำกัดมันหลายอย่างก็เลยคิดว่าเออปีนี้ยังดีกว่า
ให้แม่ฝากติดตามลุคของแม่แล้วกันเนาะว่าปีนี้รอบนี้จะแบบตื่นเต้นยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะก็ ฝากติดตามด้วยกันละกันนะคะคืนวันที่สิบหกนะคะ ฝากลูกสาวทุกคน ช่วยติดตามคุณแม่ด้วย
ดันให้
ไม่ไม่
ดันให้ติดเทรนด์เนาะแม่เนาะช่วยกันตื่นหน่อย
หยิบ ถีบจักรได้ตามได้นะ
ใช่ คบได้ไม่ว่า
เออ
คบได้ไม่ว่าค่ะ
จากอาพี่ชมเรื่องแปดปีค่ะภาพหวาน anniversary moment
อ๋อ อ๋อจ้า
เล่าให้ฟังบรรยากาศหน่อย
เป็นไงบ้างคะ
moment วันนั้นหน่อยแม่
ฉลองไปขนาดไหน
ไม่ ไม่มีอะไรเลยก็ก็ปกติค่ะก็ จริงๆก็ยังคุยกันอยู่ว่าเอ๊ะเราจะออกไปกินข้าวกันดีไหมอะไรเงี้ยเพราะว่า เหมือนบางทีก็ไม่ได้ ช่วงที่ผ่านมาก็ มีลูกอ่อนติดปั๊มนม
อืม
ท้องขี้เกียจเหนื่อยคือเลี้ยงลูกก็คือมันมันเหนื่อยแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็แต่ก็คิดว่าเอ้ยปีนี้มันแบบอะไรอะไรมันเริ่มแบบว่าลงตัวมากขึ้นแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยก็เอาเอาซะหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อ่ะเหมือนลูกชายโทรตามอะฮะ
หายไป
ที่ร้องไห้
ใช่โทรตาม
เออจริงๆดูจากดูจากน้องก็คือแบบว่าแอบร้องไห้ด้วยยังงอแงเลย
เป็นการ
ร้องไห้ร้องไห้ใช่ก็คือเหมือนโมโหว่า
เออ
ทำไมไม่ชวนอะไรเงี้ยเออค่ะ
เออ
เหมือนเขาเข้าใจว่าเราหนีไปเที่ยวไปอะไรกัน
ก็คือพี่พาเขาจะเป็น feel แบบ เหมือนเขาต้องไปทุกที่
อ่
อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็คือติดแม่
า
เออแล้วเราแบบอาศัยจังหวะเผลอไง
เออ
อ่าแล้วพอแบบเหมือนรู้อีกทีอ้าวแม่ไปไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอบอกว่าออกไปกินข้าวกับพ่อก็แบบ ทำไมไม่ชวนอะไรอย่างเงี้ย
เออคำคำพูดของน้องเขาพูดว่าอะไร
แล้วตอนนั้นคือมัน
ตอนนั้นนะคะ
คุณแม่ไปไหน
ตอนร้องไห้
แม่กลับมาเดี๋ยวนี้
อ๋อ
แม่กลับได้แล้วแม่คิดตังค์ได้แล้ว
คือพี่ชมไม่ได้บอกเขาก่อนว่าจะออกมาใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ระยะเวลาที่แบบน้องรู้แม่ว่าแม่หายไปนานไหมคะ
หายไป หายไปนานไหมแม่
นางไม่รู้เลยเพราะว่าคือปกติอะชมต้องไปรับเขาที่โรงเรียนทุกวันแต่วันนั้นชมมีธุระนู่นนี่นั่นแล้วก็เหมือนไม่ได้รับนางแล้วนางเรียนเสร็จนางก็ไปเตะบอลทำกิจกรรมเล่นเรียนพิเศษนู่นนี่นั่นแล้วเหมือนพอค่ำมาอ้าวแล้วแม่ไปไหนอะอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
มันนึกขึ้นได้
เหมือนอยู่ๆก็นึกขึ้นได้อะไรเงี้ยเออ
แล้ว แล้วพอเขาสั่งให้แม่เออเก็บตังค์ได้แล้วแม่กล่อมยังไงคะ
ก็บอกเดี๋ยวแม่กินของหวานก่อนลูก
เพราะว่า
แล้วพอแล้วพอกลับมาจากแบบ
พอกลับไปแล้วเจอเจอแล้วน้องยัง
วันนั้นฮะ
เจอหรือหลับแม่
ไงบ้างคะ
ไม่หลับรอ
หรอ
ต้องซื้ออะไรไปเส้นเขาไหมคะ
ก็เอาห่อไอ้ของหวานนั่นแหละค่ะ
เขางอนไหมเขางอนแม่ไหมเขางอน
ไม่งอนหรอกค่ะแต่ก็ก็เห็นเห็นแล้วก็ดีใจ
จ้ะ
แล้วฝั่งพี่สายล่ะยังไงบ้าง
พี่สายหลับไปก่อน
อ่
อ๋อ
ใช่
า
อ่ะอย่างอย่างอย่าง
ถามถึงพ่อน็อตหน่อยฮะเห็นว่ามีแบบช่อดอกมงดอกไม้ด้วยใช่ไหม
ค่ะ
คือเซอร์ไพรส์เหรอตก moment นั้นตอนออกกำลังกายอะค่ะ
ก็นั่นแหละเซอร์ไพรส์สุดละของพ่อ
ทำไมทำไมที่ผ่านมาเขาไม่ค่อยได้เซอร์ไพรส์แบบว่า
ดูดูไม่ได้
ไม่ปกติเขาก็มีค่ะก็มีมีให้ตามแบบตามเทศกาลตามอะไรอย่างเงี้ยแกก็มีมีให้แหละค่ะแต่ว่าจังหวะอาจจะไม่ได้ว่าแบบว่า พิเศษอะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบพังๆอ่ะแมนๆอ่ะก็ถึงเวลาก็เออเดินเดินมาให้เลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ แต่จังหวะนั้นพี่ชมก็ดูแบบสีหน้าคือเซอร์ไพรส์จริงไม่ได้เตรียมตัวจริง
ก็เซอร์ไพรส์จริงเซอร์ไพรส์จริงเออ
เออ ว้าวแบบตื่นรู้สึกยังไงตอนนั้น แม่ดูน้ำตา
เพราะ
มัน
จะไหลอยู่นะแบบว่าสีหน้าเออ
มันกลับมาอีก moment นึงอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะห่างหายไปนานนะแม
เหมือนแม่แบ่บสายตาแม่มันแบบเหมือนคลอคลอนิดนึงว่า
เวอร์
จริงๆในความเป็นผู้หญิงอะแม่แบบการได้ช่อดอกไม้อย่างเงี้ยมันมันมันมีความสำคัญยังไงบ้างคะ
เออสำคัญตรงที่ว่าเราก็ได้อวดคนอื่นเนาะ
อ่า
ใช่ไหมเราก็มีเรื่องเราก็มีเรื่องให้สื่อมวลชนมาถามเรา ไม่หรอกมันก็เป็นอะไรเล็กๆน้อยๆแหละชมว่ามันก็เป็นกิมมิกอะว่าเออไม่ไม่ลืมนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะนอกเหนือจากดอกไม้ดินเนอร์แล้วมีมีอะไรอีกไหมคะแม่
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วมีแค่นี้
ความจึ้งความเพชรความแพงอะไรอย่างเงี้ย มันไม่เหรอแม่
ความความแวบวับแวววาวมี
ไม่มีไม่มี
แม่ไม่ request หรอ
ไหมคะ
อ่ะ
request เลยไหม
เออไม่มีไม่มี
แต่แม่มีพิรุธนะแม่
อย่างพี่ชมเองในแต่ละปีคาดหวังไหมครับว่าแบบมันจะต้องมีเซอร์ไพรส์หรือแบบอะไรเงี้ย
อ๋อไม่ไม่ค่ะไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่เลย
แล้วพี่ชมให้อะไรคุณพ่อคะ
ก็ไม่ได้ให้ไม่ได้ให้อะไร
ดอกไม้สักดอกหรือว่ารอยยิ้ม
เซอร์ไพรส์กว่าก็ไม่มีอะไรให้เลย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรให้
แปดปีแล้วพี่ชม
มันไม่
ค่ะ
ดูแลกันยังไงบ้างครับในส่วนของพี่ชมเอง
จริงๆไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยนะบ้านชมคือแบบมันง่ายมากเรียบเรียบง่ายมากคือต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนกับว่า appreciate สิ่งที่ต่างคนต่างทำให้กันอะไรเงี้ยเออเราก็ appreciate ที่เออเขาเป็นเขาแบบนี้ ทำงานหนักเพื่อครอบครัวเขาก็ชื่นชมที่เราเป็นแบบนี้เราทำหน้าที่ทางทางของเราให้ดีคือชมว่าถ้าแต่ละคนรู้ว่าเอ้ยในความสัมพันธ์เนี้ยเรา เรา เรามีหน้าที่อะไรต่างคนต่าง ทำส่วนของตัวเองอะไรเงี้ย
มาแล้ว
โดนแย่งซีน
เกล
เออ
เออโดนแย่งซีนแล้ว
ต่างทำ part ของตัวเองอะไรเงี้ยมันก็จริงๆไม่ได้ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนอะไรเงี้ยแล้วก็ใจเขาใจเรา
อย่างความเป็นครอบครัวของคนดังที่แบบว่านอกเหนือจากคู่ของเราแล้วมันต้องมีแบบว่ามีแฟนที่เขารอหรือว่าคาดหวังตั้งแต่วันที่แม่แต่งงานด้วยอย่างเงี้ยค่ะมันมันมีความกดดันในการประคองชีวิตต่างกันยังไงบ้าง
เราไม่ได้เอาแบบว่าเสียงข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยมาเราก็อยู่ของเราอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้มี เป็นแบบแผนหรือว่าอะไรว่าเอ้ยชีวิตครอบครัวมันต้องเป็นแบบนี้มันต้อง มีอย่างนั้นอย่างนี้ออกมานะอะไรเงี้ยเราก็อยู่แบบเวของเรา
กับคำว่าครอบครัวตัวอย่างสำหรับพี่ชมมันยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ
หรือเราไม่ได้คิดถึง
ไม่ได้เออมันจริงๆไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรตรงนั้นเลยก็จริงๆคิดว่าเราแบบเรา simple มากๆอ่ะเราไม่ได้ ไม่ได้มีเคล็ดลับไม่ได้ไม่ได้มีอะไรเงี้ยคือแบบ แม้แต่แบบ อะอย่างเงี้ยอย่างแบบบางคนเขาบอกว่าแบบ อยู่กันนานๆเราต้องแบบว่าเหมือนมามีเวลาให้ตัวเองกันบ้างนะต้องแบบว่าต้องบางบ้านเขาถึงบอกมีกฎว่าเออเราต้องออกไปเดทกันทุกเท่านั้นเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยจะได้แบบว่ารู้สึกเหมือนเป็นแฟนกันตลอดแต่เราเราไม่มีอะไรอย่างนั้นเลยอะคือเราก็ไปแต่ละวันของเราไป ทุกอย่างมันก็เออเป็นธรรมชาติ
แต่ใครจะมองเข้ามาว่าเราชื่นชมอะไรก็
ก็ก็โอเคค่ะถ้ารักครอบครัวเรารักลูกเราเราก็ดีใจ
แต่จะดูแบบพี่น็อตแบบเป็นผู้ชายผู้ชายที่แบบไม่ค่อยโรแมนติกไม่ค่อยหวานเลยเลยนะพี่ชม
ก็เป็นผู้ชายอะ
เออ
เออ
เราโอเคใช่ไหมฮะกับการที่แบบว่า อาจจะไม่ค่อยหวาน
คือเราอะชมว่าอาจจะแบบเคมีเดียวกันเพราะเราก็เหมือนกันใช่ก็เลยแบบเออไปกันได้อะไรเงี้ยเพราะก็ไม่ไม่ได้เคยคาดหวังแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ยทำไมไม่ทำอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยเออแต่ว่าพอเขาทำเราก็กลับว่าเออเซอร์ไพรส์รู้สึกดีใช่
เป็นแมน โอเค
ความหวานกับการเป็นคนดังกินคู่กันไหมแม่
เป็นแบบที่เราสบายใจดีกว่า
ตัวเองเป็นตัวเอง
ใช่
แต่แต่ปีนี้มีมีมี moment เยอะนิดนึงนะคะไปเมืองนอกมีอาเซอรี่
หลายหลายหลาย
ชมว่าอะไรอะไรหลายๆอย่างมันก็อาจจะเริ่มลงตัวเออเพราะว่าแบบ มัน ชมก็แบบไม่ได้ยุ่งเรื่องท้องเรื่องปั๊มนมเรื่องนู่นเรื่องนี้อะไรเงี้ยพี่ๆก็เริ่มเริ่มโตเริ่มอะไรเงี้ยเพราะว่ามันอาจจะเห็นภาพความเป็นครอบครัวที่มันแบบว่าเออมันมันชัดเจนขึ้นอะไรเงี้ย
โอเค ลูกสาวแย่งซีนมากครับ
เดินพรมแดงแล้ว
<laughs> ลูกสาวขึ้นพรมแดงแล้ว
เดินพรมแดงแล้วค่ะ